ถ้าเอานั่งกระจุกนั่งผีปอบนี่ เอานั่งผีปอบนี่ลงมานี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ มุมนี่อาจจะมุมหน้าบ้านเนี่ย เวลาตอนนี้ตอนที่อัดเวลาตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงสิบเก้านาทีแล้วนะอืม เนี่ย เห็นบ่ ตัวเนี่ย ตัวนี้สมมติติดลบเนี่ย เห็นบ่เนี่ย อีหยังคะ นั่นนิสิตาบ่ผ่าน หน้ากึกวึกกีกวิกจะสิมาเว้าให้ฉันเด้อ หน้าขึ้นเหนียวนี่ก็สิมาเว้าให้ฉัน สวยก็บ่สวย อันนี้อะไรลูก นั่นเห็นบ่ลืมซ้ำบอกให้นางนิสิตาเลยลืม ครูขามันสิบ่จบ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งผุนนั่งแก้วตาย่านเนี่ยสิบ่จบเลย อ่ะมาดูต่อ ทีนี้เราเตะมันลงมานะครับ ตัวแปรที่ไอตัวเลขชี้กำลังตรงเนี้ย มันก็จะไม่ติดลบดิหนูบ่ติดตามครูเด้อค่ะ เอาเอาติดตามคือการหลายอยาวาครูถอโอ้ ไปติดตามมัน YouTube ครูน้ำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูเจดด้วยนะครับ ไปบอกเขาไปติดตาม YouTube ฉันนำ อ่ะ ทีนี้นะครับ อย่าขายเสียง <laughs> ทีนี้นะครับ เราได้แบบนี้แล้วมาดูตัวอย่างนะว่าเราจะเขียนยังไงนะครับ เช่น สองยกกำลังลบสามอ่าสองยกกำลังลบสาม เราก็ต้องปรับนะครับ ปรับฐานให้มันกลายเป็นหนึ่งส่วนอะไรก่อน หนึ่งส่วนสองยกกำลังสาม ใช่ไหม เราต้องทำให้เป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเลขชี้กำลังมันติดลบ เราต้องเอามันอยู่ข้างล่าง เมื่อเราเอามันอยู่ข้างล่างแล้ว พอมันลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว เลขชี้กำลังมันจะไม่ติดลบ ใช่ไหม เห็นไหมนี่ เลขชี้กำลังมันไม่ติดลบนะครับ เมื่อเลขชี้กำลังไม่ติดลบ มันก็จะอยู่ในแบบนี้ มันนั่นนั่นมันก็หมายความว่า หนึ่งส่วนสอง คูณหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองก็จะเท่ากับหนึ่งเท่าไหร่ อันนี้มานี่ เวลาคูณเศษส่วนเราเอา เราเอาอะไรครับ บนคูณบน บนคูณบน ล่างคูณล่าง ล่างคูณล่าง หนึ่งคูณกันสามครั้งได้เท่าไหร่หนึ่งคูณกันสามครั้งได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งคูณกันสามครั้งได้เท่าไหร่ อ่า ได้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนวพลทำไมรูปเธอเป็นรูปผู้หญิงล่ะ ชื่อทำไมเหมือนผู้ชาย ชื่อเป็นผู้ชายแต่ทำไมรูปเป็นผู้หญิงวะ รูปผู้สาว โอ้ยโนเป็นอย่างคือว่าให้ผู้สาวมันน่ะสอน เขามาเรียนน้ำฉันเห็นอย่าง งึดไหลาย อุ้ย หน้าผู้สาวงามกับไข่ดอกเบี้ยวเรียงเงียงอยู่ว่ามันหลุดเหยียบซ้อน หนาก็สิคือหนาเบี้ยวว่ามันการซ่อนเอาโลด โอ้ยจมอีกแล้วแก้วตาครูขอโทษ ได้อะไรข้างล่างได้อะไรถ้าข้างบนคูณกันแล้วได้หนึ่งข้างล่างต้องได้ แปดหนึ่งส่วนแปดแปดคือเก่งเปลือเปเสือแท้ บ้านคู่นี่เอิ้นว่าไม่ได้เพื่อห้าวเก่งแห้งเก่งเก่งแบบว่าไม่ได้เพื่อห้าวเก่งอีหลี เข้าใจหรือยัง อันนี้เข้าใจหรือยังครับอันนี้เข้าใจหรือยัง ครับโอเคนะครับเข้าใจเนาะ ทีนี้นะครับเรามาสรุปกันนะครับว่าที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้น่ะมันคืออะไรนะครับอันแรกก็คือตัวนี้ถ้า a ยกกำลัง n นะครับมันมันคือความหมายของเลขยกกำลังเนาะ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a คูณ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 ไปทั้งหมดกี่ตัวครับ n ตัวถูกไหมคูณไปทั้งหมด n ตัวนะครับแล้วก็ถ้า a กำลังศูนย์ก็คืออะไรก็ตามที่กำลังศูนย์นะครับมันจะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอถูกไหมครับ และถ้าเลขชี้กำลังมันติดลบ ถ้าเลขชี้กำลังมันติดลบต้องเตะมันลงมา ถูกไหม เตะมันลงมานะครับเตะมันลงมาจากตัวนี้ตัวนี้มันติดลบอยู่เห็นไหมครับ a ยกกำลังลบ n นี่เห็นไหมครับ เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n นะครับ ตามนี้เนาะ อันนี้สรุปให้นะครับ แคปหน้าจอไว้หรือว่าจะจดก็ได้นะครับ หายไปแล้วนะครับครูบอกไว้ก่อนนะครับเข้ามาแล้วไม่อยู่จนจบนะครับครูจะเช็คชื่อตามงานนะครับ แคปหรือยัง แคปเอาเลยแคปหน้าจอเอาถ่ายรูปถ่ายรูปหน้าจอเอา